สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านนะครับ ก็พบกันครับหลังประกาศ ผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล เมื่อที่ผ่านมา 16 มิถุนายน 2564 มีใครโชคดีกันบ้างครับ ก็อาจจะเข้ามาทักทายกันช้าหน่อยนะครับเพราะว่า ยังหาเวลาที่จะมา เอาชุดตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่แหละครับงวดที่ผ่านมา รางวัลที่ 1 6 9 1 8 6 1 รางวัลเลขท้าย2ตัว 17 รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 1054 ครั้งที่ 2007 รางวัลเลขท้ายครั้งที่ 1447 ครั้งที่ 2668 ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะโชคดีถูกรางวัลกันทุกคนนะครับ มาเริ่มต้นกันกับชุดแรกเลยนะครับประจำงวดวันที่ 1 กรกฎาคมก็เป็นแปลปกสลาก นี่นะครับหน้าตาปกสลากงวดนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ใครที่ชอบ แนวทางการแปลปกสลากก็ลองนำไปแปลดูครับ มาดูการแปลปกสลากนะครับผลงานของแอด Thep แปลให้ได้ ตัวเลข3ตัวครับ4 9 8 4 5 8 2ตัวมี9 8 5 8 4 0และก็57ใครแปลได้ต่างจากนี้หรือว่าชอบแนวทางการแปลปกสลากของแอด Thep ก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันครับ มาดูชุดนี้นะครับท่านผู้ชม ของเฮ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 งนะครับงวดที่ผ่านมานี่ ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับเข้าเลขเด่นเลขชน กันทุก ใบเลยนะครับ ก็ ถ้าใครตามนะครับ แอดมินช่องเคยลงให้ดูแล้วนะครับปรากฏว่า ทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับ เข้าที่เลขชนกันทุกสูตรเลยนะครับ2สูตรหลักร้อย2สูตรหลักสิบ2สูตรหลักหน่วย2สูตร วันนี้จะได้เลขอะไรนั้นก็มาดูกันเลยครับ มาเริ่มต้นที่หลักหน่วยบนกันบ้างครับซ้ายมือหลักหน่วยบนวันนี้ ให้ตัวเลข4 5 6 7 9ส่วนขวามือให้8 9 3 5 6นะครับ ตัวเลขที่ชนก็จะมี5มี6และก็มี9นะครับสำหรับหลักหน่วย มาดูหลักสิบบนกันต่อครับของแอดเฮงเฮง กับซ้ายมือหลักสิบบนให้1 3 4 6 7และก็9ส่วนขวามือให้4 5 7 8 9และก็3ชุดตัวเลขที่ชนกันก็จะมี3มี4มี7และก็มี9มาดูหลักร้อยบนของแอดเฮงเฮงครับ ซ้ายมือให้8 0 3 5 6ขวามือให้0 1 3 4 7และก็9ตัวเลขชนกันก็จะมี0มี3 แค่นี้นะครับมี0มี3นะครับหลักร้อยที่ชนกัน ก่อนนั่นแหละครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับเผื่องวดนี้ ถ้าตัวเลขที่ชนกันทั้ง2สูตร เข้านะครับก็จะได้ชุดตัวเลขที่น้อยชุด มาดูหลักสิบล่างกันบ้างครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวชนเลยนะครับ ชน1กับ3นะครับก็เข้า1วันนี้หลักสิบล่างซ้ายมือแอดเฮงเฮงให้0 1 2 3ส่วนขวามือให้3 7 8 9 1นะครับก็ปรากฏว่าชนกันที่เลข1กับเลข3อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับหลักสิบล่างชนกันที่เลข1กับเลข3นะครับ มาดูหลักหน่วยล่างกันบ้างครับ หลักหน่วยล่าง ซ้ายมือให้8 1 3 4 7และก็2ส่วน ทางด้านขวามือให้2 3 4 5และก็1นะครับก็ปรากฏว่าชนกันที่เลข1เลข2เลข3เลข4นะครับ1 2 3 4นะครับที่ชนกัน ลองนำไปพิจารณาดูครับชอบคู่ไหนถ้าเลือกไม่ถูกก็นี่แหละครับ ก็หลายตัวเลขพอสมควรนะครับก็ น่าจะเลือกชุดที่เป็นเลขชนไปนะครับเพราะ ทุกครั้งนะครับที่ผ่านมาก็เป็นตัวเลขที่ชนกันนะครับ วันนี้ก็ชนที่1 2 3 4นะครับ1 2 3 4 4ตัวเลขนะครับของหลักหน่วย ก็ไปประกบกับหลักสิบดูครับ มาดูคู่โต๊ดบนเจ้านี้กันบ้างครับวันนี้ให้5 7 8 7 5 0แล้วก็8 0ส่วนตัวเลขล่างวิ่งล่างก็ให้6นะครับให้เด่น6หลักหน่วยบนวันนี้ให้0 6 9 3และก็8ส่วนหลักสิบบนให้5ให้7ให้2ให้6และก็9มาดูหลักร้อยครับหลักร้อยให้0 1และก็8นี่นะครับเป็นผลงานหลักร้อยครับงวดที่ผ่านมาถ้าใครหาหลักร้อยแม่นๆอยู่ก็ลองนำไปพิจารณาดูครับงวดที่แล้วให้หลักร้อย4ตัว ให้4ให้6ให้7ให้8ก็เข้าที่8เกิดวันนี้หลักร้อยให้แค่3ตัวครับมี0มี1มี8มาดูหลักร้อยนะครับของแอดสตังกันบ้าง วันนี้ให้หลักร้อย4ตัวเลขครับมี0มี1มี2และก็มี4ก็ผลงานเดินดีครับ ลองนำไปพิจารณาดู มาดูประกบคู่นี้กันบ้างครับหลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยครับผลงานเดินดีครับงวดที่ผ่านมาก็ประกบคู่เข้า1 7ตรงๆหลักสิบ5ตัวหลักหน่วย5ตัวครับจับคู่ได้25ชุด ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าลงทุนอยู่นะครับหลัก10มี4มี6มี3มี1มี2ส่วนหลักหน่วยมี9มี2มี7มี3และก็มี6นะครับประกบคู่กันก็5 5 25 25ชุดตรงๆครับก็ลองนำไปพิจารณาดูครับ ดูชุดนี้ครับ ชุดล่าง25ชุดของผีเสื้อเทวดาให้โชค วันนี้นะครับ ชุดเต็มนะครับยังไม่ตัดให้21 31 41 51 71 22 32 42 52 72 27 37 47 57 77 28 38 48 58 78 29 39 49 59และก็79มาดูแนวทางเลขเด่นล่างของ เจ้าของผลงานหน้ากากดำชุดนี้กันบ้างครับงวดที่ผ่านมาเด่นล่าง0 1นะครับก็เข้าที่เลข1วันนี้เด่นล่างให้9กับ0นะครับ มาดูแนวทางแต้มรวม10หน่วยบนของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์กันต่อครับ วันนี้งวดที่12ครับสูตรนี้ให้แต้มรวม10หน่วยบนคือ8 0 2 4 5 6และก็7มาดูหลัก10หลักหน่วยบนหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ครับ หลัก10หลักหน่วยบนหวยรัฐบาล ประจำงวดวันที่1กรกฎาคมนี้ ให้ตัวเลข4ตัวครับมี0มี1มี4และก็8นะครับมาหลัก10หลักหน่วยบน มาดู เลขเด่นบนงวดนี้ครับ ของหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ ให้0กับ4นะครับเป็นชุดตัวเลขเด่นบน ก็ไม่รู้ว่าถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับเลขเด่นบนวันนี้ให้0กับ4มาดูใบนี้กันบ้างครับ4ตัวนี้มา2ตัวนะครับ ก็1กรกฎาคมเด่น3นะครับ แล้วก็ลอย6กับ3 2ตัวมาตัวมี0 6 3 2 0 6 3นะครับ ก็ประกบคู่ให้2 0 0 2 2 6 6 2 2 3 3 2 6 0 0 6 0 3 3 0 6 3 3 6นะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้า17นะครับสูตรนี้ ลองนำไปพิจารณาดูครับตรงใจกับเลขที่ท่านผู้ชมมองไว้อยู่หรือเปล่า มาดูใบนี้กันบ้างครับรัฐบาลฟันเน้นๆงวดที่ผ่านมาก็ใครจะไปเชื่อนะครับก็1661นะครับก็เข้า ตรงๆของงวดนี้ตามสูตรนะครับทำได้ นะครับ8แล้วก็6 5แล้วก็0นะครับจับ คู่วินให้ ก็มี68 58และก็08นะครับเน้นที่สุดคือ68ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ มาดูแนวทางเลขวิ่งล่างอาจารย์พีกันบ้างครับ ซ้ายมือนะครับสูตรนี้ได้3กับ7ส่วนขวามือได้9กับ0นะครับ ครั้งที่2สูตรนี้นะครับมาประกบคู่กันก็ เข้า2ตัวล่างตรงๆเลยนะครับวันนี้ประกบคู่ให้มี3 9และก็9 7นะครับแล้วก็0 3และก็0 7ครับตัวเลขไม่มากชุดครับอย่าลืมไปกลับด้วยนะครับสำหรับ ชุดนี้ของอาจารย์พีวิ่งล่างนะครับ มาดูแนวทางหลักสิบล่างของส.เมืองชัยกันต่อครับ วันนี้ส.เมืองชัยให้หลักสิบล่างมี3 4 5 8และก็1นะครับส่วนเด่นสุดคือเลข3นะครับ ทีนี้มาดูคู่เด่นของส.เมืองชัยครับ ประกบหลักสิบหลักหน่วยครับเด่นหลักสิบ3หลักหน่วย9นะครับประกบคู่ให้3 9นะครับ เป็นชุดเด่นล่างส่วนชุดรองก็จะมี93และก็49นี่แหละครับนำมาฝากท่านผู้ชม FC แฟนช่องสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วย สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ